ขึ้นมาทำไม ขึ้นมากินไผ่ ขึ้นมากินไผ่เหรอ ขึ้นมากินไผ่เหรอ เด็กน้อยอะ เด็กน้อยปีนขึ้นมากินไผ่แม่ดาเหรอ โอ้โห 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 รั้วสูงสูง โอ้โห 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 รั้วสูงสูง ปีนขึ้นไปทำไมน่ะ โอ้โห เกิดความชุลมุน ขณะนี้เกิดความชุลมุนและวุ่นวายมากกับหน้าบ้านแม่ดา หน้าบ้านแม่ดากำลังเกิดความชุลมุนและวุ่นวาย มีแมวน้อยบุกบ้าน ไปไหนแล้วล่ะ โอ้โห ขึ้นไปยังไงนั่น ขึ้นเองลงเองนะ ไม่ช่วยลงนะ ไม่ช่วยลงนะ ขึ้นเองลงเองนะ เด็กขี้ดื้อนะ เด็กขี้ดื้อขึ้นเองลงเองนะ นั่น พู้นน่ะ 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 มึน อันนี้กำลังกินไผ่อย่างเอร็ดอร่อย สองพี่น้องกำลังกินไผ่อย่างเอร็ดอร่อย ขาว โอ้ย ขาว ขาวดำ โอ้ย แซ่บบ่ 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 โอ้ย กำลังแซ่บ กำลังนัว กำลังกินไผ่อย่างเอร็ดอร่อย กำลังกินไผ่อย่างเอร็ดอร่อยครับ อร่อยไหม อร่อย อร่อยไหม อร่อย พี่แชมป์ดูดิ พี่แชมป์ดู ถุงเงินดู สำลีกับถุงเงินกำลังงง แก๊งแมวเหมียวน้อย แก๊งแมวเหมียวน้อย อีกคนนึงก็อยู่นู่น แต่ละมื้อแต่ละเดย์ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเดย์ เอ้า เอ้า พี่แชมป์ พี่แชมป์ดูเด็กน้อยเหรอ แชมป์ดูเด็กน้อยเหรอ สำลีดูเด็กน้อย โอ้ย เด็กน้อยมื้อนี้มาเฮ็ดอีหยังอะ เด็กน้อยมื้อนี้มาเฮ็ดอีหยังนี่ มาปีนขึ้นมาหยังนี่ สำลีสงสัย เด็กน้อยมื้อนี้มันขึ้นมาหยังอะ นั่นน่ะ เออ ขึ้นได้ก็ลงเองเด้อ ขึ้นเองก็ลงเองเด้อ แก๊งแมวเหมียวขี้ดื้อ สี่พี่น้องเหลือสามพี่น้อง สี่พี่น้องเหลือสามพี่น้อง กินไผ่ มากินไผ่ กินไผ่แม่ดาเหรอ เด็กน้อยกินไผ่แม่ดา ไป สำลีถุงเงิน แม่ เออ แอวล่ะ แม่เพิ่นก็ได้